ไม่ถึง โอ้ยสวยโอ้ยนึกว่าไม่ได้ฆ่า อะไรน้องอะไร โอ้โหสตันไป เอาดิเอาดิเออโอ้ยเกือบแล้วกูเกือบหลับ โลไป โอ้ยถึงสวยเรียบร้อย เอาไหมล่ะลิงเอาไหมล่ะลิง เรียบร้อยโอ้โห solo queue โอเคมาทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม อาร์ วี นะ มา ตอนนี้เรามาเล่นกาโมล่านะตัวเฮี้ยนี่ตัวใหม่นะเอาจริง มันเก่งไหมผมบอกให้เลยว่า พี่ดอยบอกให้ S T S แหละตัวเฮี้ยนี่ เราก็ปล่อยไปแล้วตีไปตีไป เรามีพวกเยอะ เรามีพวกเยอะน้องอย่าไปกลัวลูก ตีไปลูกตีไปสวย โอ้ยไม่โดน สวยงามโอ้ยเดี๋ยวเลนล่างเลนล่าง เลนล่างมีโน่น เอาแล้วมึง ยังไงต่อครับมีหน้ามีหน้า มีหน้า มีหน้า มีหน้าจัดการมันอีกนิดเดียวเอลสู้ ไม่ถึง โอ้ยสวยโอ้ยนึกว่าไม่ได้ฆ่า How to easy น้องจังหวะนี้ สวย โอ้ยนี่ เกือบไม่รอดแล้วกู skill หนึ่งกาโมล่านี่ผมว่าแรงอยู่นะตัวน้อง ที่เหลือแล้วก็ไปเติมเลนล่างฮะชิวๆพยายามคุมเลนให้ได้โอ้ จังหวะนี้แหลมอีกแล้วฮะมีคนแหลม อืม โอ้โห ยิงไปเพื่อน อีกนิดเดียวตีไปเออ โอ้โห โอ้โหลิงลิงลิง ลิงไปห้าหนึ่งดอกครึ่งหลอดครึ่งหลอด ลิงอุ้ยเชี่ยฟิกโหฟิกหลุด ไปฮะชิวๆโอ้โห สวยงาม ชิบหายแล้วมันสวยงามแล้วสัตว์นรก ถอยเลยถอยเลย อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆไปน้อง สวยงามอีหนู ระวังลิงอย่างเดียวตอนนี้ ตอนนี้เราเล่นดีฮะหนึ่งนะห้าหนึ่งละต้นเกม ถือว่าใช้ได้ อ๋อไอสัตว์ เนี่ยแอนาล็อกไม่ไปหน้าด้าน โอเคสวยงามลูก อืม อุ้ย เป็นไงล่ะมึง เอาไปฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหชิบหายละชิบหายละโอ้โห เชี่ยเอ้ยไม่นะโอ้โหปากกูเจ้าลิงน้อย บ้านึกว่าจะได้ฆ่าลิง อะไรน้องอะไร โอ้สตันไป เอาดิเอาดิเออโอ้ยเกือบแล้วกูเกือบหลับ เชี่ยเอ้ยเกือบหลับอ่ะเกือบหลับอุ้ยสี่นาทีแล้วมึง สี่นาทีแล้ว อุ้ยแต่แต่จินนาหายนะจังหวะนี้จินนาหายอืมจินนาอยู่นู่น ปล่อยปล่อยน้องชิวชิว โหไม่ได้เหรอ อืมเราต้องอยู่ห่างๆหน่อย ปุ๊บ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 หืมครึ่งหลอดครึ่งหลอด ฮะ ยิงไปฮะโอ้โหเลนบน โอ้โหทำไมมันช้าจังยิงไป อุ้ยแต่กามาร่านี่ spam skill ได้ดีอะเนี่ย ยิงป้อมไปลูก อืมชิบหายละ อืมปุ๊บปุ๊บไม่ได้แดกกูหรอกอุ้ยเกือบแล้วกู โอ้เกือบหลับเกือบหลับ อ่าชิบหายละ ทางนี้ไหม ชวับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม เกือบแล้วโอ้ชิบหายละ ไม่ได้แดกครับ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยสโลเออ ดีมากลูกดีมากทำดี ทำดีเพื่อนสวย อุ้ยเราได้บัฟฟ้ามาด้วย อยู่ดี <laughs> เอลสุ เอลสุพี่ตึงจัด อยู่ดีก็ได้บัฟฟ้าด้วยสวยงามเพื่อน ชีพหายแล้วมันมาแล้วอ่ะพุ่งมาแล้ว โซไป โอ้ยถึงไหมถึงสวยเรียบร้อย สวยงามน้อง ดันไปป้อม ตีป้อมไปจังหวะนี้ ปั้งเข้าไปสวย โหเลนบนมีการปะทะกันเดือดดาดเดือดดาดเลย มีหน้าเตรียมเข้าโอ้โห เราก็ขวางคลิปไว้ฮะให้คลิปเข้า <laughs> พยายามดันเลนปั๊มเลนไว้ อ่าเรียบร้อยมึง อืม ชิบหายละอุ้ยเกือบละ ไปฮะชิวๆ จะรืออุ้ย slow slow ชิบหายแล้วกูอุ้ยเกือบไม่รอด ได้ไหมเพื่อนได้ไหมสวยอุ้ยชิบหายแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยโอ้โหน่าจะถอย โอ้ยกูน่าจะถอยไอ้หน้าด้าน ลิงมาไง ลิงมาไงมึงเรียบร้อย โอ้โห อย่าบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะใส่เลยโอ้โหวะ มันน่าจะใส่ละเราก็มาตรงนี้ฮะ ตีไป เจ้าหุ่นน้อยค่ะ อืม ปุ๊บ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 อืม ชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใส่เราหรือเปล่า โอ้โหโอ้ย เกือบนะมึงเมื่อกี้ถ้าถ้าอันติใส่วิทได้นั้นเราน่าจะรอด อืมอืมโอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด บอกเลยว่าครึ่งหลอดที่เจ็บเจ็บเอาเพื่อนสู้ๆเราจะเป็นคนดันเลนให้ แทนคิวก่อน อะไรลิง เอาไหมล่ะลิงเอาไหมล่ะลิง เรียบร้อยโอ้โห solo queue ยิงไป ดันป้อมไปอีหนู อีหนู <laughs> จะโซโล่กูแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆเข้าใจ ครึ่งหลอดนะลูก โอ้โหชิบหายแล้วกูจัดการมัน แต่คลิปน้อยคลิปน้อย นี่โอ้ยเอารอด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยกล้าอะไรกูจนเกมจบ โอ้ยเกือบแล้วกู สุดยอดจริงๆตัวนี้ เอาจริงถ้าคนเล่นเป็นมันเก่งกว่านี้แน่นอนแต่ผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเพิ่มคลิปยังไงอ่ะคือบางครั้งผมตีปุ๊บใช่ไหม มันจะเพิ่มคลิปขึ้นมาเว้ยแต่บางครั้งคือตีปุ๊บคลิปมันไม่ออกมางงมากนี้ หรือเราต้องลาดคลิปให้ได้อะตอนนี้ผมไม่ทราบ แต่เก่งไหมตัวนี้ก็อ่ะผมบอกให้กลางๆแล้วกันยังไงผมก็ยังให้กลางๆนะเพราะว่า ถ้าโดนแบบโดนโถมจริงๆอ่ะตัวนี้ตายเลยนะเออจริง ถ้าโดนแบบเคสเปิดอันติตัวร้องเข้ามาเสริมเสริมอะไรอย่างเงี้ย แล้วอิลูเมียเปิดอันติอะไรเงี้ยเรียบร้อยตาย ตายแน่ๆ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้เกือบโดนไอ้โอเมก้าดันเฮ้ยโอเมก้า solo queue เกือบตายทุกคน โอ้เก้าจุดแปด ตัวนี้ก็นั่นแหละทุกคนนะเหมือนกับเขาพูดว่าเป็นตัวเน้นดันเลน มันไม่ใช่ตัวแบบ ตัวต่อสู้อะตัวเน้นดันเลน ไดมอนด์สุดแรงไดมอนด์ของคอมมานเดอร์ เอลสุ เอ็ม วี พี เราอันดับเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยไม่อันดับโหลก็ดีแล้วกู